ผมโชคทวีพรหมรัตน์นะครับอดีตนักฟุตบอลของธนาคารกสิกรไทยและก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับผมเริ่มต้นแต่ปีสามหกครับในนามทีมของธนาคารกสิกรไทยนะฮะแต่ตอนนั้นก็ยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับแต่กสิกรไทยเนี่ยเขาเขาดึงมา มาเล่นเพื่อ support รุ่นพี่นะฮะเพราะช่วงนั้นเนี่ยเป็นยุคโด่งดังของ แบงก์กสิกรนะครับเพราะนักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยเขาเก่งกันทุกคน
ได้สัมผัสกับลีกสูงสุดของไทยด้วยตอนนั้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ฮะได้สัมผัสถึงสอง สอง สองรายการนะครับ จอห์นนี่วอลเกอร์กับคาวเทคนะครับตอนนั้นยังไม่เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเป็นไทยแลนด์ลีกครับผม
ตอนนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของลีกเมืองไทยด้วย
อ่าใช่ฮะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับวงการฟุตบอลตอนนั้น
ตอนนั้นก็ ยังเด็กอยู่ยังเป็นตัวสำรองแต่ว่า พอช่วงหลัง นะฮะก็ได้ได้เล่นเป็นตัวจริงเพราะรุ่นพี่ก็เริ่มเริ่มโรยลาไปนะฮะก็ ก็ตื่นเต้นนะฮะได้เป็นลีกสูงสุดของประเทศนะครับในยุคนั้นนะฮะ
ลีกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ลีกตอนนั้นก็เขาเพิ่งปรับจาก semi-pro มานะฮะมาเป็นไทยลีกก็ คงฉุกละหุกนิดหน่อยนะฮะในเรื่องในเรื่องเอ่อการทำทีมในเรื่องงบประมาณในเรื่องเรื่องเอ่อนักเตะต่างชาติอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับผม
กับตัวเองล่ะประสบการณ์สองปีแรกในลีกสูงสุดด้วยอายุยังน้อยด้วยได้อะไรบ้างครับตอนนั้น
ฮะ ก็ต้องได้ประสบการณ์นะฮะเพราะว่าเราอายุยังน้อยแล้วก็ช่วงนั้นเราติด ทีมโอลิมปิกอะไรด้วยก็ดีนะครับได้มาเล่น ชุดใหญ่ของกสิกรเพราะว่าขึ้นยากมากนะฮะช่วงนั้นเพราะว่านักนักบอลแต่ละคนนี่ ก็ต้องยอมรับนะยุคนั้นนะครับว่าเขาเก่งจริงๆเล่นเซ็นเตอร์แบ็กตั้งแต่แรกเลยนะครับ สำรองพี่สัจจาสิริเขตนะฮะนะครับ
สไตล์ตัวเองเป็นยังไงบ้างครับที่เล่น
ก็สมัยก่อนนะครับยุคก่อนเนี่ยเขาจะเล่นสามห้าสองนะฮะมันก็โชคดีของเรานะครับที่ว่าเราเล่น sweeper ได้ ได้อ่านเกมอะไรเงี้ยครับแต่ปัจจุบันมัน สี่สี่สอง ในกองหลังมันต้องเร็วหมดนะฮะต้องต้อง ต้องสามารถรองรับกันได้หมดเลยเลยนะฮะ
ในยุคนั้นเนี่ยเป็น sweeper แล้วมีใครเป็น stop ให้
เอ่อ stopper ช่วงนั้นก็ มีเยอะครับกสิกรไทยไม่ต้องห่วงกองหลังยุคนั้นถ้าอายุอายุเท่าผมเนี่ยเขาจะรู้ว่าตัวใหญ่ๆจริงๆนะฮะซับ support กันได้หมดนะครับ ครับผม
สองปีกับกสิกรครับประสบความสำเร็จอะไรบ้าง
ก็ได้แชมป์นะครับได้แชมป์สมัยก่อนเนี่ย ไทยแลนด์ลีกเนี่ยต้องไป ไปตัดกันอีกสี่ทีมนะครับเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะก็ก็ถือว่าถึงจุดสูงสุดในในในลีกเมืองไทยเหมือนกัน
ออกไปค้าแข้งต่างต่างแดนบ้าง
โชคโชคร้ายในความโชคดีนะฮะเพราะว่ากสิกรไทยเขายุบทีม นะครับพอดีมีพี่สุรชัยที่แกไปอยู่ที่สิงคโปร์อยู่แล้ว นะฮะชักชวนไปก็เลยได้ไปเล่นลีกที่สิงคโปร์นะฮะในลีกต่างแดนครั้งแรกผมอยู่สิงคโปร์มาห้าปี ครับ
อยู่กับทีมอะไรบ้างครับ
เอ่อ นะครับกัมบัก ตันจงปาก้านะครับแล้วก็แทมปินิสนะฮะ
แล้วไปสัมผัสเอสลีกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะว่าของเขาระบบเขาเขาทำมาหมดแล้ว นะฮะก็ก็เป็นมืออาชีพไปเลยนะครับก็ก็ถือว่าเราไปเล่นอาชีพจริงๆนะฮะณณณช่วงนั้น
ต่อจากสิงคโปร์ก็มีไปที่อื่นอีกด้วย
ครับไปเวียดนามปีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายกลับมา มาเลเซียนะฮะมาเล่นลีกมาเลเซีย
เจ็ดปี
เจ็ดปีครับต่างต่างต่างประเทศ
ได้อะไรเจ็ดปีจาก
ฮะ เจ็ดปีได้อะไรมั่งก็ ในในเรื่องเงินทองผมว่าไปอยู่สิงคโปร์ก็รู้กันอยู่แล้วว่าว่าค่าครองชีพเขาสูงนะฮะ เอ่อก็คงไม่ได้เยอะแต่ไม่เต็มหน่วยนะฮะแต่ว่า พอจริงๆแล้วไป มาเลซะมากกว่านะฮะที่ที่ที่เราได้ค่าตอบแทนที่ดีผมก็ยังงงเหมือนกันว่าเพราะมาเลเขาเขามีเงินเยอะที่ทุ่มเราก็ ดูน่าจะเยอะกว่าแต่จริงๆแล้วไม่ฮะ
โชคทวีพรหมรัตน์ในยุคนั้นเนี่ยเป็นที่รู้จักของ ในระดับอาเซียนพอสมควรใช่ไหมครับ
ก็ถือว่าเยอะฮะเพราะว่าสิงคโปร์ไปถึงเขาอ่าโอเคแล้วเพราะว่าสิงคโปร์นี้เขาจะติดตามนักบอลไทยเยอะมากช่วงนั้นนะฮะรู้จักหมดนะครับว่าคนไหนเล่นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
บรรยากาศแฟนบอลสามประเทศนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อผมถือว่า เอ่อในเรื่องความเป็นกันเองผมว่าสิงคโปร์น่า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  ดีดีดีที่สุดนะฮะแล้วรองลงมาก็เป็นเอ่อมาเลส่วนเวียดนามเขาเขาเชียร์เขาเชียร์ในในเขาชอบทีมอยู่แล้วเขาไม่ชอบในตัวบุคคลสักเท่าไหร่
อืม
ถ้าไม่ดังจริงเหมือนซิโก้อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ครับ
เจ็ดปีก็กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง
ครับกลับมาก็ถือว่าพอแล้วพอกลับมาปั๊บก็ตอนนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็ชื่นชอบกันอยู่ก็เลยมาเล่นที่การไฟฟ้า นะฮะ สองปีก่อนที่จะจะเลิกเล่นนะฮะ
ปีนี้เนี่ย มีหนึ่งปีก็คือปีสุดท้ายในการเล่นไฟฟ้า
ครับ
ได้แชมป์ด้วย
ได้แชมป์ด้วยนะฮะแต่ตัวเองก็ อายุเยอะแล้วครับก็ support น้องๆอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่า ก็ดีใจนะฮะได้กลับมาถึงได้เออได้ ได้มีชื่อเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งในในในไทยไทยลีกฮะ
อืม ก็หลังจากนั้นก็อาจจะลงไปเล่นในระดับต่ำๆลงมาบ้าง
อ่าฮะครั้งครับไปเล่นแล้วก็ไปเล่นให้เอ่อปตทนะครับแล้วก็พอทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับโค้ชสมบูรณ์เอกวันไปทำเมืองนนท์ก็ชวนไปเล่นนะครับบอกมาช่วยหน่อยนะครับแต่จริงๆพออายุนะฮะอย่างว่านะครับเวลาเนี่ยยังไงก็เล่นยากเพราะบอลฟุตบอลสมัยไหนเนี่ย เล่นเร็วนะฮะ
เลิกเล่นฟุตบอลตอนอายุเท่าไหร่
สามสี่สามห้าเนี่ยฮะ
อืม
เลิก
ตอนนั้นตัดสินใจไงถึงเลิก
ตัดสินใจว่า คงหยุดได้แล้วนะฮะเพราะว่า เอ่อเล่นไปก็หนึ่ง มีแต่ เขาเรียกเราหนึ่งดาวอย่างเดียวแล้วก็สอง ไม่อยากให้ เราเราเขาเรียกอะไรเราติดสูงสุดไปแล้วครับเราเราลงมาเล่นเพื่อเพื่ออะไรอีกอะเพื่อเงินแค่นี้เหรอก็คงไม่อยากให้น้องๆพัฒนาเราเราไปอีกอีกแนวทางหนึ่งดีกว่าครับรออยู่ตรงนั้นมากกว่า
ในยุคของตัวเองเนี่ย ในฐานะที่เป็นกองหลังเจอกองหน้าในเมืองไทย คนไหนเก่งที่สุดครับ
เก่งที่สุด นะครับ ก็ผมว่ากองหน้า เนี่ยโอ้โหยากมากที่จะจับตัวหรือประกบอะไรเงี้ยเพราะว่าเบสิกเขาดีนะครับโดยที่ผมเป็นไม้เบื่อไม้เมาสุดก็ตอนนี้ทำงานอยู่ไฟฟ้าเนี่ยเสกสรรปิตุรัตน์ คนนี้คือแบบว่านะครับยากจริงนะครับคนนี้เบสิกอะไรก็ดีความคิดความอ่านเขาดีหมด นะฮะ เนี่ยเสกสรรเนี่ยที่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 คือแบบว่าจะแพ้ทางผมจะแพ้ทางเขาตลอด
เขาเป็นสไตล์ประมาณไหนครับ
เขาสไตล์ไหนอะฮะบอล เอาบอลตัวยากลำบากจะไปแย่งบอลลำบากนะฮะและการเข้าทำประตูเนี่ยผมว่าเขาเด็ดขาดนะฮะ
อืมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กกองหลังเนี่ย
ฮะ
ในทุกวันนี้นักฟุตบอลไทยที่ชื่นชอบ
ผมยังชื่นชอบนิเวศ นะครับผมผมถือว่าเอ่อเป็นคนที่ใน นอกสนามกับในสนามเนี่ย ผมว่าเขาสมบูรณ์แบบนะฮะนอกสนามอ่ะโอเคเฮฮาแต่ในสนามเนี่ยนิเวศเป็นคนที่จริงจังนะครับผมอยากให้นักฟุตบอลไทยในในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับในสนามนี่คือเล่นเพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับ แต่ว่านิเวศเนี่ยเล่นมาตั้งแต่สมัยผมเขายังไม่เลิกผมก็ ยกนิ้วโป้งให้เลยล่ะ นะครับแล้วลงในสนามอย่างเจอออสเตรเลียนะครับที่ผ่านมาออสเตรเลียแล้วก็กับโอมานเนี่ยผมถือว่าเขา เขาเด่นสุดนะครับหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับชื่นชมนิเวศนะ
ครับแล้วกับกองหน้าล่ะเราก็เป็นกองหลังแหละเรามองกองหน้าในยุคนี้
ฮะ ยุคนี้ก็ต้องยกให้ธีรศิลป์นะครับแดงดานะครับเพราะผมว่า ความแข็งแกร่งหรือ มันสมองในการดูนะครับ ธีรศิลป์ไม่ผมว่าไม่เคยยิงบอลที่แรงเยอะมากนะครับแต่ทางทิศทางบอลเนี่ยนะครับดูเขาจะ เสา จะเฉียดเสานิดเดียวเข้าประตูนะครับก็แสดงว่านะครับเหมือนพี่ตุ๊กเขาสอนนะครับพี่ปิยพงศ์เขาสอนว่ายิงฟุตบอลเนี่ย ไม่ต้องแรงมากนะครับไม่เฉียดเสาประตูเนี่ยยังไงประตูก็ไม่ทันนะครับแสดงเขามีความ เป็นมือเพชฌฆาตอยู่ในตัวอยู่แล้วครับชื่นชอบ
พูดถึงฟุตบอลยุค ที่เคยเล่นนี้หน่อยครับไปบ้าง
แตกต่างกันเมื่อก่อนนะครับทุกทีมจะเล่นสามห้าสองหมดนะครับยากมากที่จะสี่สามสาม สี่สองสี่แล้วก็สี่สี่สองปัจจุบันเนี่ยนะครับ มาตรฐานเลยจะสี่ สี่สี่สองนะครับแล้วก็แบบเปลี่ยนมาสี่สามสาม สี่สองสี่อะไรเงี้ย สามห้าสองจะไม่มีแล้ว นะฮะ ผมว่าความแตกต่างนะครับอยู่ที่ การเคลื่อนฟุตบอลนะครับสมัยก่อนเนี่ยคุณแย่งบอลกันยากมากเพราะว่าเซตบอลและบอลจะออกมาแนวใน ไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือสี่สี่สองเนี่ยโอ้โหบุกกันอุตลุดอยู่แล้วนะครับการโต้กลับการคนดูดูแล้วมันมันมันไปกับเกมด้วยผมว่าความแตกต่างอยู่ที่ รูปแบบฟุตบอลมันจะช้าเร็วมันมันแตกต่างกัน
กับลีกนะครับมาตรฐานลีกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องต้องชื่นชมนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ดำเนินลีกขึ้นมาในถึงจุดนี้ได้เพราะว่าอาชีพนักบอลไม่ถึงสิบปีนะอายุอายุใช้งานนะครับเลยสามสิบปีนี้ผมว่าก็ ก็ถือว่าดาวแล้วนะครับสามารถเลี้ยงครอบครัวสามารถเลี้ยงตัวเองนะครับปัจจุบันนี้ ผมถือว่าเออก็ดีใจกับน้องๆด้วยนะครับในในเรื่องรายได้นะครับ แล้วก็ ในตัวมาตรฐานของนักฟุตบอลนะครับที่ต่างชาติเข้ามาเนี่ยผมถือว่าณปัจจุบันเนี่ยผมว่าเอาเกรด A มาแล้วนะครับทางแอฟริกาหรือทาง โซนยุโรปนะฮะเอเชียก็เหมือนกันนะครับอย่างเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมว่าถือว่าเกรดเกรด B บวกถึง A ด้วยซ้ำไปนะฮะทีนี้การพัฒนาที่ ที่เห็นได้ชัดนะครับอย่างเราเล่นกับออสเตรเลียหรือเล่นกับโอมานเนี่ย เราเคยเจอกับพวก อย่างเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะบราซิลตัวหนึ่งตัวโยงๆเห็นปะครับแรงปะทะสำคัญที่สุดที่เราแพ้ต่างชาติคือแรงปะทะแต่ณปัจจุบันเนี่ยดูธีรศิลป์นะครับลูกหนึ่งที่เขายิงโอมานได้ เพราะอะไรนะครับเขาชนโดนชนโดนกระแทกแต่เขาก็สามารถไปได้ต่อนะครับนั่นคือความแข็งแกร่งเพราะว่าเรามีการการแข่งขันที่เจอของจริงๆนะในในในไทยลีกนะครับในปัจจุบันเนี่ยคือแบบแต่ละทีมเนี่ยถือว่าผมว่าการพัฒนานะครับ เป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำให้มา support ทีมชาติได้ดี นะครับ
ในเรื่องของโควต้านักเตะต่างชาติที่ตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะกว่า
ฮะ
โอกาสลงของนักฟุตบอลไทยก็น้อยกว่าในมุมมองบางคนนะครับมุมมองของพี่โชคมองยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็ผมว่าเราเอาตามแนวทางของ เวียดนามมาด้วยผมคิดว่านะเพราะตอนแรกเวียดนามก็ห้าเหมือนกัน นะครับสิงคโปร์ก็ตอนแรกก็ห้าเหมือนกันแต่ลงสามเดี๋ยวต่อไปก็ ผมว่ายังไงก็ต้องเหลือสาม นะฮะยังไง เราพัฒนาเรายืนระยะได้แล้วนะครับรูปแบบเราได้แล้วผมว่าต่างชาติก็ไม่น่าจะถึงห้าเพราะถ้าถึงห้าอีกนะครับผมว่าของเรานี่ เด็กเนี่ยนะครับไม่พัฒนา นะครับผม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 ก็ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศมาผมรู้ว่า ถ้าต่างชาติเยอะนะครับหนึ่ง มันกินค่าแรงแน่นอนอยู่แล้วสอง เด็กของเราไม่พัฒนานะฮะเพราะว่าไม่ได้ลงเกมเลยนะครับซื้อตัวบางคนซื้อตัว ตำแหน่งดีๆไปจริงอ่ะทีมชาติไปจริงพอไปเจออย่างเจอตัวต่างชาติยังไงคนไทยนะครับเจอตัวต่างชาติเนี่ย ต่างชาติที่เอามามันต้องเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วต้องให้เขาลงอยู่แล้วนะฮะเราก็ซื้อไปไปเพื่อนั่ง support เขา มันผมว่า เดี๋ยวต่อไปก็น่าน่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วในเรื่องจุดนี้
ทำอะไรอยู่ครับช่วงนี้
ตอนนี้ครับ ทำงานอยู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับประจำเป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนช่างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแหละฮะของการไฟฟ้าที่ นะ ให้ความสำคัญกับนักนักกีฬานะฮะเยอะ
เป็นอาจารย์ด้วย
ครับเป็นอาจารย์ครับ
ทำไมถึงเป็นอาจารย์ครับพี่
ก็ที่โรงเรียนช่างก็เป็น วิชาเฉพาะทางนะฮะและอย่างเราจบรัฐศาสตร์มาด้วยนะครับก็มีวิชาสอนก็
อืม
ท่านผู้ว่าก็ให้เรามาสอนประจำที่โรงเรียนช่าง
สอนวิชาอะไรครับ
วิชาสังคมศึกษาครับวิชาทางรัฐศาสตร์ผมจบรัฐศาสตร์มา
อืม
หน้าที่พลเมืองครับ
เห็นมองเป็นนักฟุตบอลนึกว่าจะมาเป็นครูพละครูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็มีพละสอนฟุตบอลอยู่แล้วอ่าแต่ว่าทางวิชาการ ในเรื่องก็ดีครับเราเรียนมาในทางรัฐศาสตร์ก็ได้มาสอนเด็กๆแล้วก็นะเด็กมันก็ชื่นชอบเราอยู่ด้วยนะนั่นมันก็ทีนี้เราก็ต้องหา วิธีการสอนมามาสอนครับตอนแรกก็ลำบากนิดนึง
อืม
<laughs> นะฮะแต่ตอนหลังก็เริ่มโอเค
มองย้อนกลับไปคิดถึงวงการฟุตบอลบ้างไหมทำไมเราไม่เห็นโชคทวีพรหมรัตน์ไปยืนคุมทีมข้างสนามนะ
<coughs> ก็ก็คิดถึงนะครับเพราะว่าพี่ๆแต่ละคนนะครับไอ้ยุคดรีมทีมแต่ละคนเป็นโค้ชกันหมดแล้ว นะฮะแต่แต่เราก็ ก็คิดถึงคำนึงอยู่ว่าถ้ามีนะครับทีมไหนที่ต้องการก็นะครับ ก็ไปได้แต่ตอนนี้ก็คุมอยู่ครับ ครับคุมที่ธรรมศาสตร์นะครับกีฬามหาลัยอะไรเงี้ยก็ก็โอเคนะครับแล้วก็สอนเด็ก academy ของแสนสิริอยู่ก็ก็ถือว่าเรายังอยู่ในในในวงการนี้อยู่ก็คงไม่ไปไหนไม่หนีไปไหนอยู่แล้วครับ
ก็คือไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง
ไม่ปิดกั้นอยู่แล้วฮะในเรื่องนี้เพราะว่ามากับฟุตบอลนะครับเติบโตมาด้วยฟุตบอลยังไงก็ต้องอยู่กับฟุตบอลครับ
สักวันหนึ่งแฟนๆของโชคทวีอาจจะได้เห็นโชคทวีกลับมา
ฮะแต่ว่าในรูปแบบหนึ่งไม่ใช่เป็นตัวนักฟุตบอลแล้ว นะครับก็คงเป็นเป็นโค้ชอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ทุกวันนี้แฟนบอลไปที่สนามฟุตบอลบ่อยไหมฮะ
ก็ไปบ่อยครับก็ยังรู้จักอยู่ก็มาขอถ่ายรูปก็ดีใจนะฮะเราก็ ถือว่าเราทำงานเพื่อประเทศชาติมา เกือบสิบเกือบสิบห้าปีเหมือน นะฮะก็ก็ดีใจนะฮะว่า ว่าได้ช่วย การฟุตบอลเมืองไทยนี่ให้ให้เจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะฮะ
แฟนบอลยังจำได้กันเยอะ
ยังจำได้เยอะแต่ว่าต้องสามสิบอัพนะฮะ
ครับสุดท้ายพี่โชคฝากถึงน้องๆครับน้องๆเยาวชนที่ยังเล่นอยู่หรือหรือคนที่กำลังจะขึ้นมากับอาชีพนักฟุตบอล
ครับก็ถือก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าอาชีพนักฟุตบอลนะครับมันสั้นนะครับแค่สิบปีสูงสุดไม่เกินสิบ ไม่ปีหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ ฟุตบอลมันบูมนะฮะรายได้ที่ได้มาเนี่ยมันถือว่าสูง สูงมากนะฮะครับเพราะฉะนั้น วัยรุ่นก็เข้าใจนะฮะผมก็เป็นวัยรุ่นมาก่อนการใช้จ่ายมันก็ต้องมีมั่งแต่ว่า นะครับใช้ใช้สามเก็บหนึ่งก็ได้นะครับวัยรุ่นเข้าใจนะเพราะฉะนั้น ต่อไปเนี่ยพอ อายุเยอะขึ้นไม่มีใครมองเห็นตัวเราหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนอายุน้อยๆเก็บได้เก็บครับเล่นไปนะครับเลี้ยงครอบครัวนะครับคำนึงถึงพ่อแม่ก่อนนะคำนึงพ่อแม่นะครับครอบครัวแล้วก็ตัวเองนะครับซื้ออะไรไว้เก็บไว้เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ขอให้ น้องๆนะครับ <coughs> ตอนนี้ฟุตบอลบูมก็ขอให้ติดทีมชาติกันทุกคนนะอยากให้ติดทีมชาติทุกคนแล้วก็ ให้วงการฟุตบอลไทยนะฮะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ แฟนบอล <coughs> นะผมว่าแฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับณปัจจุบันนี้ นะเพราะแต่ละทีมเนี่ยพอมีแฟน support เนี่ยโอ้โหนะครับเล่นสุดใจขาดดิ้นนะครับก็ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม